ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ข่าวสารที่รอบที่สองของวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคมครับของช่วงเย็นวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านกิเลนกันหน่อยครับอย่างทางด้านเมืองทอง ยูไนเต็ดครับล่าสุดได้ตัดสินใจครับแยกทางกับสามต่างชาติของทีมครับส่วนทางด้านรายของทางด้านเจฟเปอร์นิโฮมครับของหลังโควต้าอาเซียนอยู่ระหว่างการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่เลยครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านเมืองทอง ยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่สี่ในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้ตัดสินใจครับแยกทางกับสามผู้เล่นต่างชาติทั้งทางด้านลูคัส โอชากองหลังชาวบราซิลเอริค โจนาครับในลูกชาวเคนยาและทางด้านเฮนรี่ อานิเยครับกองหน้าดีกรีทีมชาติเอสโตเนียเป็นเชียร์เลยครับหลังหมดสัญญากันพอดีครับจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะครับหรือทางฝั่งของทางด้านลูคัส โอชานั้นครับกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับย้ายมาอยู่กับเมืองทอง ยูไนเต็ดครับในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก่อนจะเป็นกำลังสำคัญของทีมมาตลอดครับและมีสถิติลงเล่น แปดสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการทำไปได้ สี่ ประตูส่วนทางฝั่งของทางด้านเอริค โจนาครับเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับทีมในซีซั่นนี้ครับแม้ในช่วงเลกที่สองครับจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นยิงไปถึง สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จาก ยี่สิบแปด นัดรวมทุกรายการและหนึ่งในนั้นครับคือการยิงแอตทริกครับใส่ทางด้านสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ก็ว่าถูกปล่อยออกจากทีมเช่นกันครับรวมถึงทางฝั่งของทางด้านเฮนรี่ อานิเยครับที่สูญเสียตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลนี้เลยครับแต่ถึงในขณะเดียวกันเลยครับในรายของทางด้านวิลเลียมพอกนั้นครับในลูกตัวเก่งชาวบราซิลครับยังอยู่กับทีมต่อไปครับอย่างย้ายกลับมาในช่วงเลกที่สองครับและโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงยิงไปถึง สิบห้า ประตูกับอีกสี่แอสซิสต์จาก สิบหก นัดรวมทุกรายการพร้อมกับช่วยเมืองทองครับจบอันดับที่สี่ของตารางได้อีกด้วยเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับมือเปล่าเป็นฤดูกาลที่ห้าติดต่อกันครับนับตั้งแต่คว้าดับเบิลแชมป์ฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพและลีกคัพเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ในยุคของทางด้านโค้ชแบนตะวันศรีปานนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านลอสเซมี่ คราบูเอกันหน่อยครับกองกลางชาวฝรั่งเศสของสโมสรพีทีประจวบ เอฟซีล่าสุดครับได้ออกมาโพสต์อำลาต้นสังกัดครับผ่านโซเชียลมีเดียหลังจากที่ไม่ได้ไปต่อกับทางด้านต่อพิฆาตในฤดูกาลหน้าโดยเจ้าตัวนั้นครับย้ายเข้ามาค้าแข้งในทีมของซัมเอาได้เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นแหละครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับทางฝั่งของทางด้านลอสเซมี่ คราบูเอนั้นครับกองกลางของทางด้านพีทีประจวบ เอฟซีครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเลยครับว่าวันนี้ครับผมขออำลาสโมสรชั้นนำอย่างทางด้านพีทีประจวบ เอฟซีผมต้องขอขอบคุณครับสโมสรในโอกาสนี้ครับที่ทำให้ผมและครอบครัวได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีมาตลอดระยะเวลาในการมาอยู่ที่นี่หลังจากจบฤดูกาลนี้ครับผมขอขอบคุณครับประธานสโมสรผู้บริหารสตาฟโค้ชและแฟนบอลที่ให้การ support ผมตั้งแต่วันแรกที่ผมมาอยู่ที่สโมสรแห่งนี้และแน่นอนเลยครับว่าผมต้องขอขอบคุณครับและขอให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนโชคดีครับและทุกคนกลายเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับผมเลยครับน่าเสียดายเลยครับที่การเดินทางของผมครับและสโมสรครับได้สิ้นสุดลงครับดังนั้นผมจึงอยากที่จะบอกลาผมจะเก็บความทรงจำบทเรียนและช่วงเวลาที่ดีมากมายที่เราเคยสู้กันจนถึงเป้าหมายเดียวกันครับมันเป็นหนึ่งปีที่ดีที่สุดในอาชีพฟุตบอลของผมขอขอบคุณเลยครับ และสำหรับผลงานของทางด้านลอสเซมี่ คราบูเอนั้นครับหลังจากแยกเข้ามาร่วมทัพ พีที ประจวบ เอฟซี ครับลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดยิงไปถึง เจ็ด ประตูด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านจงอางพยองขอนแก่น ยูไนเต็ดกันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชปฏิภาณครับเวลาสุดครับเราที่จะคุยเรื่องอนาคตการคุมขอนแก่น ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าแล้วเลยครับหรือทางฝั่งของทางด้านโค้ชอย่างทางด้านปฏิพัฒน์รอบรู้ครับกุนซือของทางด้านขอนแก่น ยูไนเต็ดครับออกมายอมรับเลยครับว่ายังไม่ชัวร์เกี่ยวกับอนาคตครับในการคุมทีมของตนเองในฤดูกาลหน้าครับโดยจะต้องรอการเจรจากับผู้บริหารของสโมสรซะก่อนเลยครับโดยผลงานในลีกฤดูกาลนี้ครับของทัพจงอางพยองครับแข่งไปทั้งหมด สามสิบ นัดชนะไป เจ็ด นัดเสมอไป สิบสอง แพ้ไป สิบเอ็ด ยิงไปได้ ยี่สิบสี่ ประตูครับและเสียไปถึง สี่สิบสอง ประตูเก็บไปได้ สามสิบสาม คะแนนครับจบอันดับที่ สิบสาม ของตารางเราตกชั้นได้อย่างหวุดหวิดครับโดยห่างจากทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาได้สี่ครับทีมอันดับที่ สิบสี่ โควต้าตกชั้นครับอันดับสุดท้ายแค่ สี่ แต้มเท่านั้นเลยครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านโค้ชบอสครับได้เข้ามาคุมทีมในช่วงกลางซีซั่นครับต่อจากทางด้านโค้ชคาร์ลอสเอดูอาโดและทางด้านโค้ชเบสตามลำดับนะครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านโค้ชบอสครับก็ได้ออกมาตอบคำถามหลังสื่อถามถึงอนาคตการคุมทีมของตนเองในซีซั่นหน้าเลยครับ ซึ่งทางฝั่งของโค้ชบอสครับได้ออกมาตอบคำถามเลยครับว่าสำหรับในตอนนี้ครับยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยครับรอพูดคุยเรื่องรายละเอียดที่ต่างในฤดูกาลหน้าว่าจะไปในทิศทางไหนเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านบริษัทสยามสปอร์ตครับได้ออกมาเปิดความที่สุดของทางด้านไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับเพจของทางด้านเซนฟุตบอลครับได้ออกมาเปิดสถิติที่สุดของศึกฟุตบอลไทยลีกครับหลังจบฤดูกาลอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสถิติที่ดีที่สุดของศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับก็คือแชมป์ไทยลีกครับเป็นทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์รองแชมป์ครับก็คือแบงคอกยูไนเต็ดยิงประตูมากที่สุดครับก็คือทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยิงไปถึงเจ็ดสิบห้าประตูเฉลี่ย สองจุดห้า ประตูต่อเกมครับเสียประตูน้อยที่สุดครับก็คือแบงคอกยูไนเต็ดครับยี่สิบสองประตูครับเสียมากที่สุดก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อเกมนะครับ ในส่วนของการครอบครองบอลมากที่สุดครับก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กับคลีนชีทมากที่สุดครับก็คือแบงคอกยูไนเต็ดครับ สิบสี่ นัด จ่ายบอลแม่นยำมากที่สุดครับก็คือทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดทีมที่ได้จุดโทษมากที่สุดครับก็คือแบงคอกยูไนเต็ดและชลบุรี เอฟซีไป สิบเอ็ด ครั้ง ทีมที่เสียจุดโทษน้อยที่สุดครับก็คือรีโอเชียงรายยูไนเต็ดทีมที่ได้ใบเหลืองมากที่สุดครับก็คือรีโอเชียงรายยูไนเต็ด แปดสิบเจ็ด ใบ ทีมที่ได้ใบแดงมากที่สุดครับก็คือราชบุรี เอฟซี เก้า ใบทีมที่แย่งบอลกลับคืนมามากที่สุดครับก็คือทางด้านสุโขทัย เอฟซี ครับเฉลี่ยละ สิบเอ็ดจุดแปด ครั้งต่อเกมนะครับทีมที่เข้าปะทะมากที่สุดครับก็คือทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและการท่าเรือ เอฟซี ครับเฉลี่ยกะ เก้าจุดเจ็ด ครั้งต่อเกมทีมที่เคลียร์บอลมากที่สุดครับก็คือลำปาง เอฟซี ครับเฉลี่ยละ สิบเก้าจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ